งานวิจัยเผยนะครับว่าคนไทยเนี่ยต้องมีรายได้ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต่อปีถึงจะมีความสุข โอ้โห เฉลี่ยแล้วเดือนนึงก็แสนกว่าบาทเลย เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนคงไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าชาติอื่นๆเนี่ยเขาใช้เงินเนี่ยในการดำรงชีวิตเพื่อความสุขเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มจากชาติที่มีความสุขเนี่ยแพงที่สุดในโลกนะครับก็คือชาวอิหร่านครับ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ประมาณ แปดล้านห้าแสนบาทต่อปีนะครับ ถึงจะมีความสุขนะครับ ตามมาด้วยเยเมนนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณ หก ล้านกว่าบาทนะครับต่อปี ออสเตรเลียนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านนิดๆนะครับต่อปีนะครับ แล้วก็นอร์เวย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสองแสนกว่าบาทต่อปีนะครับ ประเทศที่สามารถเข้าถึงความสุขได้ถูกที่สุดในโลกนะครับก็คือประเทศเชียราลีโอนนะครับซึ่งผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับมาดากัสการ์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทต่อปีนะครับก็ตกเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาส่วนในแถบเพื่อนบ้านของเราบ้างนะครับประเทศสิงคโปร์นะครับต้องมีรายได้มากที่สุดในภูมิภาคเลยนะครับประมาณเกือบเกือบสามล้านบาทต่อปีเลยนะครับบรูไนนะครับต้องมีรายได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีครับมาเลเซียนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเกือบเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะครับส่วนลาวและพม่าเนี่ยก็ไล่ๆเลี่ยกันนะครับประมาณ แปดถึงเก้า แสนบาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับทีนี้กลับมาดูที่ประเทศไทยบ้างนะครับประเทศไทยเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเรามีรายได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทต่อเดือนแล้วก็ตกประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต่อปีเนี่ยเราจะมีความสุขไหมเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้พูดถึงตัวงานหรือวิธีการได้เงินมานะครับผมคิดว่ารายได้ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทต่อเดือนเนี่ยคือมันก็เพียงพอนะครับให้เราสามารถผ่อนบ้านได้ผ่อนรถได้ส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนที่มีสังคมที่ดีได้นะครับแล้วเราก็ยังมีเงินเหลือเก็บเหลือออมไว้สำหรับอนาคตของเราด้วยนะครับในยามที่เราแก่ตัวลงไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าการที่เราจะสามารถผลักดันตัวเองนะครับให้มีรายได้เฉลี่ย หนึ่งแสน กว่าบาทต่อเดือนหรือตกประมาณ สามพัน กว่าบาทต่อวันนะครับในประเทศที่มีรายได้ขั้นต่ำสามร้อย บาทต่อวันนะครับก็คือ สิบ เท่าของรายได้ขั้นต่ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยผมคิดว่าเราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับคือเราอยู่ในยุคที่ค่อนข้างมีเครื่องมือในการสร้างเส้นทางในตัวเองหลากหลายวิธีเลยนะครับหลายๆคนนะครับอายุเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากก็ยังสามารถสร้างรายได้หลักหลายๆหมื่นต่อเดือนแล้วก็หลักแสนต่อเดือนได้แล้วนะครับโดยส่วนตัวในความคิดผมนะรายได้เนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงแสนก็ได้แต่วิธีการหาเงินน่ะต้องไม่เครียดครับเพราะต่อให้เรามีรายได้เยอะมากขนาดไหนก็ตามถ้าเกิดว่าวิธีการหาเงินของเรามันเครียดและงานที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเรานะครับต่อให้เรามีรายได้เยอะนะครับเราก็อาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่มีความสุขก็ได้ผมเคยเจอนะครับคนที่เขาสามารถหาเงินได้ปีหนึ่งเนี่ยหลายล้านบาทแต่ว่า งานที่เขาทำเนี่ยมันเป็นงานกงสีครับ งานครอบครัวซึ่งเขาเกลียดมันมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเยอะมีรายได้เยอะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่มีความสุขเลยครับ การที่เราไม่มีรายได้มากถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน แต่ถ้าเกิดว่างานของเรามันไม่เครียดจนเกินไปนะครับ ผมคิดว่าเราก็คงสามารถมีความสุขได้ครับ อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสที่ตัวเลขมาก ลองหันมาใส่ใจ หรือว่าลองมาหางานที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันสนุกมันตอบโจทย์เรามันท้าทายเราดีกว่าครับ